ต้องบุก
หันละกัน หันตัวแล้วกัน บอก จอมันหมด
ตรงนี้ สมมติว่ามีให้เสียบได้เลย
ที่แจ็คด้วยที่บ้าน ไปงานที่บ้าน
ที่ผมดูนี่ผิดหวังมากเลย ก็เลยทำเป็นไปคุย
โอ้โหไอ้นกเป้มันกล่องแล้วกล่องอีกแล้ว
ก็เลยข้างในอ่ะเนาะ
ต้องบุกเขาจะให้พี่
หันละกัน หันตัวแล้วกัน
บอก
จอมันหมด
ตรงนี้สมมติว่ามีให้เสียบได้เลย
ที่แจ็คด้วยที่บ้าน ไปงานที่บ้าน
เดี๋ยวอยู่หน้าห้องนี่เรา
ไอ้อย่างอ่ะ ได้อะ ฮะ เอาเนี่ย ซ้ายขวาหน้าหลัง ตั้งเลย
ลงพรครับ
อันนี้ก็บรรยาย ทุกช็อต
เอาเงินไปช่วยเหลือน้องหมา ดี ขาดที่ใครจะเจอกระจกเข้ามา
สู่เอาแนบอะเอาแนบก็ไม่เห็นนะ เอ้าเราจะออกเราจะเข้า
มีชุดคอสเพลย์เยอะมากเลยเนี่ย นี่เหมือนก็จะประมูลหาเนี่ยหาเงินช่วยน้องหมาซื้อชุดธนาคาร ชุดมีผู้พัน
นี่ในพรทับได้ไหมเนาะ
แม่นแม่นมันมีใน Pornhub กับมันจะมีแบบคือมันจะสร้าง story อ่ะแต่คือมันก็เป็นคู่เนี้ยทำ